พับเสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็เตรียมส่งลูกค้านะคะทุกคน พับเสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยทำคลิปเสร็จก็ จะแวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะเนาะ ตอนที่เราทำคลิปก็ทำคลิปก่อนนะคะทุกคนเนาะ เย็บเสร็จแล้วก็พับใส่ถุงจ้า เราเราคงไม่ว่ากันนะจ๊ะ เพราะเราทำงานไปด้วยเนาะเราก็อยาก เดี๋ยวเราจะนั่งกับ โต๊ะเล็กๆนะคะทุกคนเนาะมันจะได้ไม่ไม่ปวดขาเวลายืนนะจ๊ะ แล้วก็เตรียมส่งลูกค้านะคะทุกคน เรามาพับเราก็มาตรวจเช็คดูนะคะทุกคนว่า ช่างจะเย็บผิดไหมเนาะ สุดยอดแล้วจ้ะงานของเยเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะหยุดสุดยอดแล้วจ้ะงานของเยเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะหยุด จ้ะยายเลยก็จะมีหน้าที่พับแบบนี้ทุกคน งาน วันนี้ยายเลยก็อยู่ที่ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าของน้องอ้อนะคะทุกคน ยายเลยก็มาทำงานเนาะ ช่วยลูกสาวจ้าทุก คนยายเลยก็จะพาเพื่อนๆมาพับผ้า เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเลยจะนั่งกับ โต๊ะเล็กๆนะคะทุกคนเนาะมันจะได้ไม่ไม่ปวดขาเวลายืนนะจ๊ะ บ้านพิซซ่าจ้ะดูแลหลานตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเลยก็จะพับพับเหมือนเดิมนะคะทุกคน พับใส่ถุงนะจ๊ะเนาะ ถ้าไม่ได้ก็พับใหม่จ้ะทุกคน ทำยังไงไม่ได้มันไม่ไม่พอเราก็นั่งทำแบบสบายสบายนะคะทุกคน นั่งพับแบบสบายสบายไปเลยจ้า วันนี้ยายเลยก็อยู่ที่ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าของน้องอ้อนะคะทุกคน เดี๋ยวก็มาทำงานเนาะ ช่วยลูกสาวจ้าทุกเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเราเหมือนเดิมมาจ้ะ เดี๋ยวเลยก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวก็จะพับไปแบบนี้นะ สุดยอดแล้วจ้ะงานของยายเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คนยายเลยก็จะพาเพื่อนๆมาพับผ้า เหมือนเดิมนะคะ เรามาพับเราก็มาตรวจเช็คดูนะคะทุกคนว่า ช่างจะเย็บผิดไหมเนาะสุดยอดแล้วจ้ะงานของยายเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ เราก็นั่งทำแบบสบายๆนะคะทุกคน นั่งพับแบบสบายๆไปเลยจ้า พับเสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยทำคลิปเสร็จก็ จะแวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะเนาะ ตอนที่เราทำคลิปก็ทำคลิปก่อนนะคะทุกคนเนาะเราเราคงไม่ว่ากันนะจ๊ะ เพราะเราทำงานไปด้วยเนาะเราก็อยากดีถุงนะคะทุกคน เราก็พยายามพับให้มันพอดีถุงเนาะ ไปจ้ะพับมา พับเสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ทำงานเพื่อเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะทุกคนก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ ว่าเยเลยกำลังทำอะไรอยู่นะคะตอนกลางวันเนาะ เดี๋ยวเลยทำคลิปเสร็จก็ จะแวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะเนาะ ตอนที่เราทำคลิปก็ทำคลิปก่อนนะคะทุกคนเนาะ สุดยอดแล้วจ้ะงานของเยเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ งานที่เลยทำนะคะ เบาๆนะคะทุกคนเนาะเราก็ช่วยลูกสาวเราไปจ้ะ ถ้าไม่ได้ก็พับใหม่จ้ะทุกคน ทำยังไงไม่ได้มันไม่ไม่พอ บ้านพิซซ่าจ้ะดูแลหลานตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวอะไรก็จะพับพับเหมือนเดิมนะคะทุกคน พับใส่ถุงมาจ้ะเนาะ เบาๆนะคะทุกคนเนาะเราก็ช่วยลูกสาวเราไปจ้ะ เราเราคงไม่ว่ากันนะจ๊ะ เพราะเราทำงานไปด้วยเนาะเราก็อยาก เรามาตัดที่ได้มันนะคะทุกคนตัดที่ได้ออกเนาะ ตัดที่ได้ออกแล้วก็พับใส่ถุงจ้ะ มีอะไรตกไหมเย็บขาดไหมแบบนี้จ้ะ แล้วก็มาดูแลให้ลูกค้าของเราเนาะ สุดยอดแล้วจ้ะงานของเยอะเลยก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคน หลังจากเอาหลานก็มาพับผ้าทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะอยู่จ้ะเยอะเลยก็จะมีหน้าที่พับแบบนี้ทุกคน งานดีถุงนะคะทุกคน เราก็พยายามพับให้มันพอดีถุงเนาะ ไปจ้ะพับมา ดีถุงนะคะทุกคน เราก็พยายามพับให้มันพอดีถุงเนาะ ไปจ้ะพับมา บ้านพิซซ่าจ้ะดูแลหลานตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวอะไรก็จะพับพับเหมือนเดิมนะคะทุกคน พับใส่ถุงมาจ้ะเนาะ บ้านพิซซ่าจ้ะดูแลหลานตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวอะไรก็จะพับพับเหมือนเดิมนะคะทุกคน พับใส่ถุงมาจ้ะเนาะ จะไปให้กำลังใจเพื่อนด้วยจ้ะแล้วก็ เปิดเพื่อนเพื่อนเราไปด้วยเนาะ เปิดเพื่อนเราพังไปด้วยจ้ะแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะ ส่วนวันนี้ยายเลยก็อยู่ที่ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าของน้องอ้อนะคะทุกคน ยายเลยก็มาทำงานเนาะ ช่วยลูกสาวจ้าทุกคนเดี๋ยวก็จะพับไปแบบนี้นะ ส่วนวันนี้ยายเลยก็อยู่ที่ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าของน้องอ้อนะคะทุกคน ยายเลยก็มาทำงานเนาะ ช่วยลูกสาวจ้าทุก แล้วก็เตรียมส่งลูกค้านะคะทุกคน มาทำงานเย็บผ้าถ้าหลานปิดโรงเรียนก็ อยู่ที่ คนอะไรก็จะพาเพื่อนๆมาพับผ้า เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายเลยก็อยู่ที่ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าของน้องอ้อนะคะทุกคน เออก็มาทำงานเนาะ ช่วยลูกสาวจ้าทุก เรามาพับเราก็มาตรวจเช็คดูนะคะทุกคนว่า ช่างจะเย็บผิดไหมเนาะเดี๋ยวก็จะพับไปแบบนี้นะ เย็บเสร็จแล้วก็พับใส่ถุงจ้า